หากจะพูดถึงนักฟุตบอลดาวรุ่งที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในช่วงหลังมานี้ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นอกจากเออร์ลิง ฮาแลนด์ศูนย์หน้าดาวรุ่งทีมชาตินอร์เวย์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ แต่ใครจะไปรู้เลยครับว่ากว่าจะมาเป็นศูนย์หน้าในแบบทุกวันนี้ ฮาแลนด์เคยได้เล่นตำแหน่งปีกซ้ายมาก่อน ก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายไปที่สโมสรโม ซึ่งมีโอเล่กุนนาโซชาคุมทีมอยู่ในขณะนั้น แล้วก็ได้ปลุกปั้นจนกลายเป็นศูนย์หน้าระดับโลกอย่างทุกวันนี้เลยครับ วันนี้ Offside กับเจ็ดเซียนเขียนมาเล่า ขอพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของเออร์ลิง ฮาแลนด์ ตอนนี้เรามีไลน์สำหรับชาว Offside แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตารางการแข่งขัน ผลการแข่งขัน ทัศนฟุตบอล รวมถึงช่องทางการชมฟุตบอลสด และโปรโมชั่นดีๆจากเว็บพันธมิตร เพื่อไม่พลาด แอดเลย แอด Offside เออร์ลิง ฮาแลนด์เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพัน เป็นลูกชายแท้ๆของอัฟอิงเกล ฮาแลนด์ อดีตนักเตะของลีดส์ยูไนเต็ด ที่เคยโดนทางด้านรอยคีนกระโดดเสียบเข้าที่เข่าจนต้องแขวนสตั๊ดเลยนะครับ ถึงขนาดขั้นที่ว่าอัฟอิงเกล ฮาแลนด์เคยลั่นวาจาสมัยค้าแข้งว่าผมเกลียดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนักเตะของพวกเขา ทางด้านเออร์ลิง ฮาแลนด์เองเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ หก ขวบกับสโมสรบลาย เขาพยายามอย่างมากที่จะทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุด รวมถึงการออกกำลังกายอย่างหนักเพื่อให้แน่ใจว่าตัวเองนั้นจะมีพละกำลังในการที่จะทำความฝันให้เป็นความจริงเลยครับ ด้วยความพยายามอย่างหนักในการฝึกฝน ฮาแลนด์ก็สามารถทำให้ทุกคนได้เห็นว่าเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ ก่อนที่จะถูกดันขึ้นทีมชุดใหญ่ด้วยวัยเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น สำหรับในทีมชุดใหญ่ ฮาแลนด์มักจะได้ลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้าย เพียงระยะเวลาไม่ถึงปีเขาได้ลงสนามกับทีมชุดใหญ่ไปถึง สิบหก เกม แต่ก็นั่นแหละครับ ฮาแลนด์ยิงประตูไม่ได้แม้แต่ลูกเดียว จนกระทั่งในปี สองพันสิบหก ฮอฟเฟนไฮม์คือทีมแรกที่มีสิทธิ์คว้าตัวเออร์ลิง ฮาแลนด์หลังจากที่เคยเสนอให้เข้ามาทดสอบฝีเท้าเพื่อเข้ามาอยู่ในอะคาเดมี่ของทีม แต่ฮาแลนด์ต้องการที่จะเล่นในทีมชุดใหญ่เท่านั้น เขาจึงตัดสินใจย้ายไปอยู่กับทีมโมทาเลยครับ ซึ่งมีโอเล่กุนนาโซชาคุมทีมอยู่ในขณะนั้น และพร้อมที่จะให้โอกาสเขาในทีมชุดใหญ่ สำหรับการค้าแข้งที่โมของฮาแลนด์ เจ้าตัวก็ได้รับโอกาสในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้า บวกกับคำสอนคำชี้แนะของโซชา ทำให้ฮาแลนด์จบฤดูกาลด้วยสถิติ ยิง สิบหก ประตูในทุกรายการให้กับทีมโมขึ้นแท่นเป็นดาวซัลโวประจำทีมและคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันสิบแปด ไปครองด้วยเลยครับ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการเป็นสุดยอดดาวยิงที่ทำให้ทีมจากยุโรปต่างจับตามองกันเป็นอย่างมากเลยครับ ภายหลังจากที่ประสบความสำเร็จกับสโมสรโม ฮาแลนด์ได้พูดถึงโซชาไว้ว่า ผมจำได้ดีมากๆ ในตอนนั้นผมอายุยังน้อย ผมขี้หงุดหงิดและก็จะอารมณ์เสียบ่อยครั้งจากในสนาม รวมไปถึงการซ้อมกับทีมและผมก็ยิงพลาดอยู่ตลอด อย่างไรก็ตามผมจำได้เป็นอย่างดีว่าโซชาได้เข้ามาพูดคุยกับผมและบอกว่านายต้องใจเย็นๆและนายจะได้เป็นตัวจริงในเกมนี้มันทำให้ผมเริ่มพัฒนาตัวเองเริ่มใจเย็นลงเรื่อยๆจนไปได้ดีอย่างทุกวันนี้ผมจึงไม่มีทางลืมในสิ่งที่โซชาเคยสอนผมผมรักและเคารพโซชาตลอดมานั่นเป็นคำพูดของฮาแลนด์ที่กล่าวถึงโซชาเลยครับ และหลังจากนั้นฮาแลนด์ก็ได้มีโอกาสย้ายไปร่วมทัพกับเรดบูลซาลบวกโดยทำไป สิบเจ็ด ประตูจากการลงสนาม สิบหก เกมซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนั่นจึงทำให้ในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ตัดสินใจดึงตัวไปร่วมทัพด้วยค่าตัวประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรและเจ้าตัวก็ไม่ทำให้ต้นสังกัดต้องผิดหวังจนถึงปัจจุบันฮาแลนด์ถือเป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของทัพเสือเหลืองและยังคงทำประตูให้กับทีมได้อย่างต่อเนื่องเลยครับก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับหัวหอกดาวรุ่งรายนี้ และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของเออร์ลิง ฮาแลนด์ หากท่านผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Offside ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนไปเลยครับสวัสดีครับ